ชื่อพีครับผม
ฝาก ไอ จี หน่อยค่ะฝาก ไอ จี หน่อย
อ่า
และวันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูนะคะเบื้องหลังการทำงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
มันจะโต้ตอบกันได้ไหมเนาะ
แมนเขาเล่นแบบ feel ของเฮาเลยเฮาอยากใส่คำใดเติมไปก็เติมไปเลย การเป็นนางเอกหมอลำนี่
การจะเป็นนางเอกหมอลำนี่นะ เสียงตรงหวาน
ต้องหวาน
ที่ตรงเป๊ะ
ที่ตรงเป๊ะฟังเอื่อยเด้อ
ฟังเอื่อยเด้อ ค่ะอาจารย์นักดนตรีลงสู่ น้องกำลังว่าสิโอ ละนอ
เออ ใส่ลองมึงดู
ใส่ลองลองมึงดู
อาจารย์นักดนตรีลง
พิมพ์เบปาก เออจะเป็นบงมวน
น้อง กำลังว่าสิโอ ละนอ
โอ้ยมันเพี้ยน
โอ้ยมันเพี้ยนลองจากไหนมันเพี้ยนปานนี่ คำว่าศูนย์ต้องลงไทยต่ำกว่านี้อีกต้องลงต่ำกว่านี้อีก
ต่ำกว่านี้อีก
ใส่ลองว่าไม่ดู
ขี่ไปทางถนน มาซองก่อนตอนแรกผู้มีซอง
หักซะบ่
ทุกคนก็มองน้ำ
นี่คือเบื้องหลังของพี่จานะครับผม ทำทุกอย่าง
เขาก็รู้สิว่าพี่เป็นกรรมกร
ไม่ได้พูดนะพี่
คือจริงๆนะเป็นกรรมกรแต่ว่าที่ว่าเป็นนักแสดงน่ะคือแอบ
แอบแอบเอา
แอบแอบแอบเอา แอบว่าตัวเองเป็นนักแสดง
ประมาณนี้
โอเค
อืม วันนี้
How are you? I'm fine.
Thank you. Okay.
Fine. Yeah, sit down.
ห้าสี่สามสอง action
โอ้ยโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า ลองเปลี่ยนไปนิดนึงด้วยหญิง เปลี่ยนไม่ถึงเลยเปลี่ยนแล้วเนาะการออกเสียงมันถูกต้องตามใดมันนี่เอยจะสอน ยักยักเอยนางนั่ง
คือนางเบียง
ไปได้ว่า
เบียง
ใช่เดี๋ยวไปเลย แล้วก็
รู้สึกยิ้มแย้มผิดปกตินะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบ
พระเอกหล่อ
ว่า
พระเอกหล่อไหมครับ
จีบกัน สวัสดีครับ จะพานางเอกยกล้อครับวันนี้
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับผม วันนี้จะพานางเอกดิฟรถเข้าป่ายาง
ฝาก ไอ จี หน่อยครับฝาก ไอ จี หน่อย
อ่า พีราชาพลาชิตฮะ
สะกดให้หน่อยค่ะ
P P W E R A C H A ครับผม
โอเค
ตามแล้วนะ
ขนมเยอะนะครับในมือเนี่ย ขนมเป็นเยอะๆนะครับถ้าถุง
ไม่ยากค่ะ
ยังคุย
แก๊งตำรวจนอกเครื่องแบบ
นี่คือเด็กฝึกงานแต่ละคน ไม่ทำอะไรเลยครับ
ไม่น่าจะเป็นเด็กแล้วนะคะตอนนี้
เป็นใคร
ดูจากหน้าแต่ละคนไม่น่าใช่เด็กฝึกงาน
พี่จ๋า
ว่า
ใส่ข้างนึงเด็ก
ทำไมอ่ะ
เนี่ย หูฟังอ่ะพี่
มันรีบมันรีบมัน
คือแบบฟังตั้งนานอะรู้สึกได้ยินอะไรไหมหรือว่าได้ยินเสียงพี่โบ
ได้ยินอยู่ แต่รู้สึกว่าทำไมเจ็บหูจังเลย เออลืมไปว่าตัวเองใส่
เป็นอู้อู้
ไม่รู้สึกแบบทำไมโทรศัพท์ไม่เข้าหูสักที
เออทำไมรู้สึกเจ็บๆด้วย
เอาเอาไปก่อน
หมูลงตำๆเด้อระวังเกี่ยวหู
ตำอีกพี่ตำอีก เอาล่มล่ม นี่คือการทุลักทุเลของนักแสดงแต่ละคนนะคะผม อากาศยังร้อน
เดี๋ยวผมถือมีดไปเลยพี่
ใช่เดี๋ยวไฟกับกีดเอาไป ได้
จนบาทนะพี่
แน่นอนพี่ลิน พี่ลินร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนสู้
สู้สู้ ส่วน เรา
ส่วนเราก็ขับรถ
ขับรถ
บึ้นบึ้นบึ้น
ไปสู้ไป
รถดังดี
ไปเลยเพื่อน คนอื่นเขาเดินเราขับรถอย่างเดียว ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
มุกไปไหน
มุกกลับที่เดิม นี่คือบรรยากาศของผู้กำกับ ส่วนเรา นางรถ
ผู้กำกับเดินเด็กได้ครับ
นี่นะครับบรรยากาศแต่ละคน นี่ตากล้อง
เกรดเกรด
เราเจอคนอู้ หนึ่งอัตรา คนอู้ครับหนึ่งอัตรา ทำไมไม่ไปกางร่มให้นักแสดงครับ
นักแสดงใคร ฉันดูแลผู้ชาย
อ่ะไม่ได้สิลำเอียงไม่ได้
เอาก็ให้ฝ้ายไปดูแลผู้หญิงไง
No ตอนนี้ร้อนกันทุกคน อยากจะให้ดู
อันนี้ถึงซีไหนครับผู้ช่วยผู้กำกับครับ
สี สีตาพี่ไผ่มาก สีตาพี่ไผ่คือเลิศกว่านักแสดงนะครับรอดู
เบาๆค่ะ
เบาๆนี่เดี๋ยวนะ นี่
เก็บนี่รายวัน
ของเก็บนี่รายวัน
ของเจ๊
อะไรนะ
พี่ไผ่โดนแล้วครับผมจังหวะนี้
Run.
พระเอกน่ารักอยู่นะแต่ว่าก็ ก็แบบยังไงล่ะใช่ไหมล่ะแบบเขาไม่เหมาะที่จะเป็นบทพระเอกหรอก
อ้าวทำไมว่างั้นนะ
เขาเหมาะที่จะเป็นบทผัวพี่มากกว่าพี่ว่าเหมาะที่จะเป็นบทผัวพี่มากกว่า
คนโน้นดีกว่าคนโน้น
เหรอ
น้องไม่เหมาะที่เป็นพระเอกเลย
ลูกสาวพี่โอปอ
นี่ก็มาหาเขาได้ซุมือซุมือมาอย่างซุมือซุมือจะบอกว่าบ่ให้มาบ่ให้มา
รักน้องรักน้อง
ไปหนีไป
ฉันว่ามักฉากนี้
ได้สิ จะมีคนอิจฉาอยู่สองคนนะคะ
ฉันว่ามักฉากนี้
นี่ และนั่น พี่พิมพ์เลยกี่ฉากอะ
ก็อีกไม่เยอะค่ะ เหลือฉากบนเวที
อ๋อฉากบนเวที อาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มอาการบดี
รู้สึกเป็นซีดๆไปแล้วพ่วงกับ
รู้สึกแบบว่าหน้าไม่มีเลือดแล้วทุกคนแบบ ไม่ควรเจอเราในสภาพแบบนี้
โอ้ยดี
ทุกคนควรเห็นเราในสภาพที่ดูดี
แต่ เอฟ ซี พี่โบจะเห็นพี่โบในสภาพแบบนี้ในเบื้องหลังของหาแต่แนวนะคะ
ไม่ไหวนะบางทีอ่ะขอเวลาทาแป้งพับก่อนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
โอ้ งั้นที่ข่อยไปรับ
เดี๋ยวก็มาไปเนี่ยแล้วก็จะเรียกหาบางอย่างวะ แล้วก็มาไปนั่นไอ้จันฉันเล่นเรื่องบางหนา
คือไม่อยากให้
เงินที่ข่อยไปรับมาได้เงินเก็บเงินเก็บที่ข่อยไปรับมาได้ ข่อยใส่นี่แทนเพิ่นบ่
เฮ้ย โอ้ยก็มีหน่อยจังวะ เอาตีบ่ต้องว่าตีกับพี่ลินบอกว่าช่องเงินให้พี่นะเด้อพี่ลินว่า นี่เด้อ
เออ
เฮ้ย ซ้ำนี่ก็จบขอบคุณหลายๆเด้อยายไปแล้วเด้อ ซ้ำนี่บ่
หนูหิวเข่าวบ่ไหนบอกแม่ดูหนูหิวเข่าวบ่ หนูเป็นดาราหนูต้องตอบว่า
หิว
ว้า เมื่อนั้นแม่ก็สอนอยู่ว่าถ้าเป็นดาราเขาต้องบอก บอกตรงข้ามหนูหิวข้าวไหมคะ เออ กินนะอย่างนั้นอ่ะ
พ่วงกับ
ถามแล้วนะ
พักกินข้าว
เออพี่
ได้พักแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้จะบ่าย สองบ่ายสามแล้ว
เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ
อันนี้จะไปถ่ายถ่ายฉากเวทีเพราะมันเป็นเกี่ยวกับหมอลำ เข้าตรงไปถ่ายในเมือง ตอนนี้ต้องฝากกินข้าวก่อน
แซ่บ พี่ได้กินข้าวเรารู้สึกยังไง
รู้สึก มีกำลังขึ้น
รู้สึกมีกำลังขึ้น ก่อนหน้านี้บ่นหิวข้าว
แล้วหนาไฟกับ
ใช่ค่ะ
หิวมาก
หิวมากกินตั้งบ่ายสอง
อร่อยวะ กินยั่วๆทำไมเพิ่งมาคะไบโอ หายไปไหนมา หายไปไหนมา
อ๋อพี่จ๋านัดบ่ายโมงค่ะพี่
ได้ยินข่าวว่าไม่ตื่น ไม่ตื่นใช่ไหม
พี่อย่าพูดความจริง
โอ้โห ชุดอลังการมาก นางเอกเรา
เต็มค่ะ
สวยต่างกับเมื่อเช้ามาก โอ้โห ผู้กำกับเราทำไมอารมณ์ดีจัง
กำลังซ้อมเนื้ออยู่ครับพอดีเราเผื่อแบบนักแสดงไม่ไม่มาอย่างเงี้ยนักแสดงขาดอย่างเงี้ยเราก็เสียบแทน
เราต้องทำทุกหน้าที่
เราทำให้ได้ โอเคได้ก่อนห้าสี่สามสอง action
โอ้โหมืดจังเลยโอ้โหผู้กำกับเรา อย่าบอกว่ามีฉากแค่นี้นะ โอ้ชุดให้คุ้ม
มันโฟกัสมันอีก
เออทางนี้สวย
คือคือสีบอโฟกัสเลยเหรอเราไฟ
แลนด์
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โหถ่ายใกล้ถ่ายอย่างงี้คือเอาเข้าปากเลยไหม
มันไม่ใกล้นะมันพอดี
คือตีนกาเยอะมากเลยนะครับระยะ
โอเคประมาณนี้เนาะจะได้เห็นทุกคน
วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงสถานะหมอรำนะฮะซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของแม่จินตหราพูนลาภนะครับผมตอนนี้ก็ส่งนางเอกสาวกลับบ้านหมดแล้วนะครับ
เหลือแค่
เหลือแค่พวกเราทีมงานนะครับก็อย่างที่เห็นสภาพดูสภาพด้วย
เป็นยังไงคะเหนื่อยไหมพูดคำเดียวคำเดียวค่ะ
คำเดียวเหรอ
คำเดียว
ไม่ค่ะ
ปังมาก
ไม่เหนื่อยคือปกติคือแบบคือเราก็เป็นคนในวงการอยู่แล้วเนาะเราก็คือชินกับงานพวกนี้อยู่แล้ว
โอเคยังไม่ยังไม่แบบว่าแก่เนาะยังไม่อายุ
อ๋อก็วัยรุ่นอยู่อะฮะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็ยี่ยี่สิบ
ฮะ
ตอนนี้ยี่สิบครับ
ยี่สิบโอเคค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อย ร้อน
ต้องการแบบว่าหมอนและผ้าห่มนะคะแล้วก็ห้องน้ำ
บัญชีพระเอกให้เด้อ
แอร์เย็นๆสำหรับ
สำหรับ
สำหรับสำหรับวันนี้ยังไงคะ เด็กฝึกงานอย่างเรานะคะ ก็ต้อง
ชิว
โคตรเหนื่อย กินข้าวบ่ายสามทำงานแปดโมง
ถึงหกโมงเย็น
อย่าไปเชื่อมันโกหก
ทำงานแปดโมงได้กินข้าวบ่ายสาม
เซตฉากทุกอย่าง เก็บทุกอย่าง
เจอกันอีกที คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันนะจะพยายามทำลงบ่อยๆ ติดตามชมช่อง
ช่อง
หาแต่แนว
หาแต่แนว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ
ว่ะ